พูดคุยกันได้ ให้กำลังใจอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ ผม สอแจ็ค งดออกเสียงครับ งดออกเสียงแม่มึงอะผมเจอมาเนี่ย งดออกเสียงแล้วมึงจะมาทำเหี้ยอะไรอีสัตว์ ผู้หญิงด่าเอ้ยไม่ใช่ผู้หญิงเป็นสาวเพศสองด่าคลิปนี้ไปลองหาดู ไปลองหาดู นี่เลยจังหวะแบบ จังหวะเนี่ย ดิฉัน ตึ๊ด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 งดออกเสียงค่ะงดออกเสียง <laughs> จะรั่วไอ้อะคนไทยแม่งผมบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ โกนส้นตีนที่สุดในโลกแล้วไม่มีใครโกนตีนเท่าคนไทยแล้วถ้าเขารู้ภาษาไทยนะไม่มีใครแม่งโกนตีนเท่าคนไทยแล้วเว้ยผมบอกตรงๆอันเนี้ยผมกล้าการันตีเลยคนไทยนี่คือเบอร์หนึ่งของโลกในการกวนส้นตีนอะ
แจ็คกี้ 9 MN Heart
ของโลกเลยอันนี้ผมแบบกินเนสบุ๊กต้องบันทึกไว้อะว่าคือคนไทยเนี่ยคือคนที่กวนตีนที่สุดในโลกแล้ว ไม่เชื่อคุณไปดู TikTok อะ ต่อให้ไอคนนั้นแม่งจะแบบ ต่อให้ไอคนนั้นแม่งจะน่าสงสารแค่ไหนอะไอ้ที่นั่นก็มาพิมพ์ ประโยคกวนส้นตีนใส่เขา <laughs> แบบเดี๋ยวถ้าอีกฝั่งหนึ่งยังไม่หยุดเนี่ยเดี๋ยว4 โมงเย็นเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ผมบอกไว้ก่อน <laughs> นี่ ไอ้เหี้ยอะไรประมาณเนี้ยเออพิมพ์อะไรประมาณเนี้ย มันกวนตีนจริง ดีต้อนรับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณแฟนคลับพี่ๆที่มาด้วยนะครับพี่ ได้เลยครับได้เลยครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาดูไว้ <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเขาแค่ให้พาสปอร์ตคือ whitelist ไปเล่นที่วอตไม่ใช่กูไปอยู่ดูไว้ <laughs> เดี๋ยวกูโดนด่าอย่าพึ่งไอ้น้อง อย่าพึ่งปั่นอย่าพึ่งปั่น นี่เออนี่เขาบอก ไอ้เหี้ยเขาบอกว่านาซาเนี่ยพยายามหาความไวของแสงนอกโลกต่างเนี่ยนอกโลกอะแต่คนไทยแม่งบอกว่าผมเห็นทุกวันเลยครับเนี่ย ตี 5 6 โมง ผมไวกว่าแสงยังผมตื่นมาก่อนที่มันจะสว่างอีกผมไวกว่าแสงยัง นั่นไอ้เหี้ย แม่งไปเม้นในดงอังกฤษอะแม่งไปนั่งเม้นในดงอังกฤษอะไอ้สัตว์
If you keep wondering if somebody understands, darling, I don't understand you.
อะไรมึงเฉย
If you stay awake at night, waiting for somebody right, baby, all your karma is due.
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ที่มาต้อนรับผมครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่มา ต้อนรับครับพี่ขอบคุณครับ
Like I would never hate you, but only if you want to. So much time, like who knew?
สู้ๆเด้อเฉยเด้อ
Music we got into,
สู้ๆเด้อ
songs we fell in love to.
ปวดหัวนะ
Boy, this feels so wrong too. If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything I thought we had if we ever broke up. If we ever broke up, I'd call your dad and tell him all the shittiest of things you said if we ever broke up.
ครับ เราขอบคุณครับได้เลยครับผมครับขอบคุณครับ
Emotional, 'cause
นี่เดี๋ยวผมใส่แท็กนี้ไปเลย
it's just the
ผมใส่แท็กนี้ไป
way it goes. If we ever broke up, I'd never be sad.
นี่
Think about everything that we had if we ever broke
แท็กแค่แบบอันนั้น น้อยไป ใส่นี่เลย
You're living in Wonderland.
แล้วก็อะไร BC
If you think I'll understand all the shit you put me through.
อะไรนะแล้วก็อะไร G2N
If girls in white dresses and big winter weddings is something you want to be true, then pack up your drama,
แล้วก็อะไรอีก แล้วก็อะไรวะ ใส่ทุกแท็กอะตอนเข้าวัด <laughs> ใส่ทุกแท็ก
dilemma is something this shit can undo.
ลาเล่นลาเล่น
Like I would never hate you, but only if you want to. So much time, like who
ยศเยอะแบบ นี่ถ้าใส่แขนยาวนี่ไอ้นี่เลยนะ
If we ever broke up, I'd never be sad.
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับแฟนคลับพี่ด้วยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากรู้ไปวัดวันไหนเหรอ
If we ever broke up,
เดี๋ยวลง stream ไป
and tell him all the shittiest of things you said if we ever broke up.
พิมพ์กับพี่แบงค์ก่อนครับ ไปทักหาพี่แบงค์
Boy, don't get emotional, 'cause it's not personal. It's just the way it goes. If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything that we had if we ever broke up.
น่าจะเป็น ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าหรือเปล่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าหรือเปล่าแบบขอ whitelist ไปขอ whitelist พี่เขาก่อน คือเขา อันนี้ผมพูดตรงนะ ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแต่ว่าแบบคือผมก็มีปัญหากับพวกพี่ๆเขาแต่ว่าเขาก็ยังให้โอกาสผมก็แบบเอ้ย เขาเออ มันทำให้ผมแบบยิ่งมั่นใจแล้วเออที่ตลอดที่เราแบบคิดอคติหรือว่าอะไรเข้ามาตลอดแม่ง มันเริ่มค่อยลดลงเว้ยมันเริ่มค่อยลดลงแค่นั้นเอง มันค่อยลดลงแบบมันไม่มีแล้วอะ เออแบบสมัยก่อนเราคิดว่าเอ้ยเรามองมุมเดียวอะไรเงี้ย ไม่ได้ฟังเขาเลยอะประมาณนั้น ใช่ครับ
A hopeless romantic all my life, surrounded by couples all the time. I guess I should take it as a sign. I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับพี่แบงค์พี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ ขอบคุณที่เป็นธุระให้ด้วยนะครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณจริงๆครับพี่
But now I'm left here feeling stupid. Oh, the way he makes me feel that love isn't real. Cupid is so dumb. I look for his arrows every day.
เข้ามินไนท์ก่อน
I guess he got lost or flew away. Waiting around is a waste, and counting the days is November. Loving is good as they
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Now I'm so
โหสร้างแก๊งที่วันกูตายผมตายอ่ะถ้าผมสร้างแก๊งที่วันผมตายอ่ะดูการแข่งขันดิเดี๋ยวกูตายอ่ะ กูตายแน่นอนอ่ะถ้ากูสร้างแก๊งกูตายอ่ะ
But still I want it more, more, more. I give a second chance to Cupid, but now I'm left here feeling stupid. Oh, the way he makes me feel that love isn't real.
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
ไม่ทันครับน่าจะไม่ทันน่าจะแบบน่าจะทำไม่ทันหรอกแก๊งอ่ะเพราะว่าไปหาเป็นเด็กแบบ เด็กส่งรถเขาดีกว่าไอ้เหี้ยแบบพี่ครับซ่อมรถไหมครับพี่ซ่อมรถไหมครับพี่ พี่ครับผมเป็นแท็กซี่ครับพี่ไปไหมครับไปไหนไหมครับพี่ผมเป็นแท็กซี่ครับพี่ไปไหนไหมครับพี่ ไปเป็นเด็กดงเด็กเดินเขาน้อย
สวัสดีจ้าพี่แจ็คสุดหล่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆที่เข้ามา พิมพ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ พี่ตูนทำงานครับติดธุระ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับพี่ขอบคุณอีกครั้งครับพี่ขอบคุณพี่กบพี่ตูนหรือว่าพี่พี่วอตด้วยครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ เอาพี่ไปด่ากัน <laughs> พี่ดิวพี่ใจเย็นพี่พี่ดิว โอ้พี่ใส่กันเลยอ่ะพี่มาถึงพี่ใส่กันเลยอ่ะ พี่มาถึงพี่ใส่กันเลยอ่ะพี่ดิวพี่ไม่เจรจากันหน่อยเลยอ่ะพี่ใส่กันเลยอ่ะ อืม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  โอ้โหแล้วบีครับพี่แบ็ค
ถ้าแจ็คจะไปวอดไปทำแก๊งล้ม DW เลย
โอ้โห กูจะเติมเท่าไหร่ กูต้องมีตังค์เท่าไหร่ก่อนจะทำแก๊งก่อน กูต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการทำแก๊งรอบเนี้ย ไม่ใช่เศรษฐี ได้ครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับได้เลยครับพี่ ไม่ต้องห่วงครับพี่ ผมกลัวแบบ เปิด donate โอ้โหไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาเกรงใจครับ เกรงใจเกรงใจครับ ใช่เหรอมันต้องมันกาชา3 ปีใช่ไหมผมเข้าไปคือทันอยู่ใช่ไหม ได้แบบไปทำแบบหาวงอาวุธเล่นน้อย อาวุธติดตัวน้อย โอเคครับ